สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat หนึ่งมีนาห้าแปดนะครับ โจทย์กำหนดให้ f เป็นฟังก์ชัน นิยามโดยว่า f(x) เท่ากับ e ยกกำลัง สอง เอ็กซ์ บวก สอง เอ เมื่อ x น้อยกว่า ศูนย์ เป็น a บวก b เมื่อ x เท่ากับ ศูนย์ เป็น square root หนึ่งบวก bx บวก ห้า x กำลังสองลบหนึ่งส่วนด้วย x เมื่อ x มากกว่า ศูนย์ เมื่อ a และ b เป็นจำนวนจริง ถ้าฟังก์ชัน f มีความต่อเนื่องที่ x เท่ากับ ศูนย์ แล้วค่าของ สิบห้า เอ บวก สามสิบ บี เท่ากับเท่าใด เวลาที่เราบอกว่ามันต่อเนื่องที่ x เท่ากับ ศูนย์ นั่นหมายความว่าลิมิตของ f(x) x เข้าใกล้ a ทางบวก มีค่าเท่ากับลิมิตของ f(x) x เข้าใกล้ a ทางลบ แล้วเท่ากับ fa ด้วย เพียงบอกว่าลิมิต f(x) x เข้าใกล้ a ทางบวก ในที่นี้เรากำลังเช็คที่ x เข้าใกล้ ศูนย์ งั้นก็บอกว่าลิมิต f(x) x เข้าใกล้ ศูนย์ ทางบวก มันก็คืออยู่กรณีนี้ปะครับ มันอยู่กรณีนี้เพราะว่า x มันเป็น ศูนย์ บวก มันก็คือ ศูนย์ นิดๆ แปลว่าพี่แบงค์กำลังลิมิต x เข้าใกล้ ศูนย์ ของ square root หนึ่ง บวก bx บวก ห้า x กำลังสอง แล้วลบด้วย หนึ่ง ส่วนด้วย x นะครับ ซึ่งปรากฏว่าถ้าพี่แบงค์ลองเอา ศูนย์ ลงไปแทนค่า มันจะได้ ศูนย์ ส่วน ศูนย์ ดังนั้นตอนนี้พี่แบงค์รู้แล้วล่ะว่าถ้าพี่แบงค์จะหาค่าตัวนี้ต่อ พี่แบงค์จะต้องแบงค์ใช้โลปิตาลนะ ข้อนี้แบงค์เลือกที่จะใช้โลปิตาลละกัน อ่ะ ดิฟบนได้ค่ามาเป็น หนึ่ง บวก bx พี่แบงค์ใช้ดิฟฟังก์ชันนะครับ คือจริงๆตัวนี้มันเป็นกำลังหนึ่งส่วนสองอยู่ งั้นเตะลงมาข้างหน้าก็เป็นกำลังหนึ่งส่วนสอง เอ่อ เป็นหนึ่งส่วนสองข้างหน้า แล้วยกกำลังลบหนึ่งส่วนสอง คูณอยู่กับ ดิฟใน ดิฟในก็ออกมากลายเป็น b บวกด้วย สิบ x แล้วลบกับดิฟหนึ่งก็คือลบศูนย์ ดิฟข้างล่าง ดิฟ x ได้หนึ่ง แล้วก็กลายเป็นลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ทางบวก หลังจากนั้นพี่แบงก์ก็เอาศูนย์ลงไปแทนค่า ตัวนี้ก็กลายเป็นหนึ่งส่วนสองคูณกับหนึ่งบวก b คูณศูนย์ บวกกับห้าคูณศูนย์กำลังสองยกกำลังลบหนึ่งส่วนสอง นะครับ แล้วก็ข้างหลังก็คือ b บวกสิบคูณศูนย์ แล้วลบด้วยศูนย์หายไปนะ ส่วนด้วยหนึ่ง ตัวนี้กลายเป็นศูนย์ ตัวนี้กลายเป็นศูนย์ หนึ่งยกกำลังอะไรก็ตามย่อมได้หนึ่ง สิบคูณศูนย์หายไป แปลว่าตัวนี้ออกมากลายเป็น b ส่วนสองเฉยๆ นี่คือก้อนแรก ถัดมาก้อนที่สองคือลิมิต f(x) x เข้าใกล้ a เอ่อ เข้าใกล้ศูนย์ทางลบ ศูนย์ทางลบอยู่กรณีบนสุด นั่นแปลว่าอยู่กรณีนี้นะ ก็เลยกลายเป็นลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ลบ fx คือ ตัวนี้ e ยกกำลัง สอง เอ็กซ์ บวกด้วย สอง เอ ถ้าหากว่าเราศูนย์เข้าไปแทนค่า มันก็เลยกลายเป็น e ยกกำลังศูนย์บวก สอง เอ ซึ่ง e กำลังศูนย์มีค่าเป็น หนึ่ง แปลว่าตัวนี้ได้เป็น สอง เอ บวก หนึ่ง แล้วสุดท้ายคือ เอฟ ศูนย์ เอฟ ศูนย์ อยู่กรณีนี้นี่มันคือ a บวก b ดังนั้นจากที่เราทำมาทั้งหมดนะครับ ตัวแรกมันได้ b ส่วนสอง ตัวถัดมาได้ สอง เอ บวก หนึ่ง ตัวถัดมาได้ a บวก b จับมันมาเท่ากันให้หมด เพราะฉะนั้นตอนนี้เพียงก็บอกได้ว่า b ส่วนสองนะ เท่ากับ สอง เอ บวก หนึ่ง นะ แล้วก็เท่ากับ a บวก b นะ หลังจากนั้นพี่แบงก์ก็แยกออกมาครับ b ส่วนสองเท่ากับ สอง เอ บวก หนึ่ง เป็นสมการที่ หนึ่ง กับ กับ สอง เอ บวก หนึ่ง นะ เท่ากับ a บวก b ดังนั้น b ก็เลยมีค่าเท่ากับ สอง ย้าย a กลับมาลบ ก็คือกลายเป็น a บวก หนึ่ง ดังนั้นพี่แบงก์ก็เลยเอาก้อนนี้ลงไปแทนค่าในสมการที่ หนึ่ง ก็เลยกลายเป็น a บวก หนึ่ง ส่วนสอง เท่ากับ สอง เอ บวก หนึ่ง ย้าย สอง ขึ้นไปคูณ ก็เลยกลายเป็น สี่ เอ บวก สอง นะครับ ย้าย a กลับมาลบ ตัวนี้ได้ สาม เอ ตัวนี้เท่ากับลบหนึ่ง เพราะฉะนั้น a เท่ากับลบหนึ่งส่วนสาม พอ a ได้ลบหนึ่งส่วนสาม แล้ว b ล่ะได้เท่าไหร่ ก็เอา a กลับลงมาแทนค่าในสมการนี้ เพราะฉะนั้นลบหนึ่งส่วนสามบวกหนึ่งเท่ากับ b b ก็เลยกลายเป็นสองส่วนสาม เรารู้ a เรารู้ b แล้ว โจทย์ถามหาอะไรเอ่ย โจทย์ถามหา สิบห้า เอ บวก สามสิบ บี ก็เลยกลายเป็น สิบห้า บวกกับ สามสิบ คูณ a คือลบหนึ่งส่วนสาม b คือสองส่วนสาม สามตัดสิบห้าเหลือห้าแปลว่าก้อนนี้คือลบห้า สามตัดสามสิบเหลือสิบ สิบคูณสองได้ยี่สิบ ลบห้าบวกยี่สิบได้สิบห้า เพราะฉะนั้นคำถามก็คือเขาถามว่ามันได้เท่ากับเท่าใดเพียงก็เลยตอบว่ามันเท่ากับ สิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ สิบห้า จริงๆข้อนี้ใช้นิยามเรื่องของคำว่าความต่อเนื่อง ส่วนตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนจะมองเลยก้อนนี้ว่าใครจะใช้โลปิตาลก็ได้ เพียงเลือกใช้โลปิตาล หรือใครอยากจะใช้เป็นเรื่องของการคอนจูเกตก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ข้อนี้ทำได้ทั้งสองวิธี โอเคนะครับ